ได้เลย
ตกน้ำ เปิด
เอา
ศาสตร์ล่าปลา วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่ซอยนนทบุรีเจ็ดท่าพิบูลสงครามสี่นะครับ เรามาตกปลาหน้าดินกันกันนะครับวันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับก็จะมี ขนมปังครับผมแล้วก็ไส้เดือนนะครับผม ปลาหลักๆส่วนใหญ่ที่ก็จะมีพวกปลาดุกปลาตะโกกปลาสวายนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราก็ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง ไม้แรกโดนเลย เราติดตามมันต่อครับ เมื่อกี้นะครับนั่งทานข้าวอยู่ ก็ เรียบร้อยครับ ไม่รู้นะครับปลาอะไร นั่งกินข้าวเพลินๆนะครับ ผ่าลากไม่รู้เรื่องเลย เอามาด้านหน้าได้ปะ สำเร็จสักทีนะครับได้แล้วทีอันนี้เราต้องช้อนนะยกขึ้นไม่ได้เพราะเอ็น เอ็นแค่สิบปอนด์นะครับอันคันนี้ไว้ตกกุ้ง เยื่อเป็นมันนะครับ ไม่เกินนะครับตัวนี้ เป็นปลาดุกนะครับ ไซส์สวยนะครับไซส์กำลังย่างเลย
ขอบปาก
อ่าวันนี้ได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับสองตัวแล้วครับอือหือ ไปตามตัวต่อไปครับผม ตอนนี้ครับก็ จะตีสี่แล้ว ยังไม่มีตอดเลยครับไม่มีปลาจับเหยื่อเลย เงียบมากเดี๋ยว น้ำกำลังลงนะครับน่าจะขึ้นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรารอติดตามดูนะครับว่าจะมีตัว ไหมครับ ตอนนี้ครับก็ตีสี่พอดีนะครับปลาเริ่มจับเหยื่อแล้ว ดึงดึงถอยๆนะครับปลากินแปลกมากวันนี้ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะได้ไม่ได้ ดึงไปทีสองทีนะครับเงียบเลย น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ นะครับเริ่มดึงนะครับ น่าจะเป็นพวกปลาตะโกกนะครับ ตอดเหยื่อเล่น ช่วงนี้ลูกปลาเยอะมากครับหน้าวางไข่ ปลาทุกตัวที่ตกได้นี่มีไข่ทุกตัวครับ ปลาดุก ปลาสวายที่นี่ปลาดุกไซส์ใหญ่ครับปลาดุกไซส์โล สองโลสามโลนี่ไซส์นี้เลยครับ ปลาสวายเหมือนกันมีไข่ทุกตัว แต่วันนี้มาวันนี้เงียบมากครับ อันนี้นั่งตั้งแต่สองทุ่มเพิ่งจะมาเนี่ย เพิ่งเริ่มจับเหยื่อตอนตีสี่นะครับช่วงหัวน้ำลง น้ำลงได้สักพักแล้ว แต่วันนี้บรรยากาศเงียบมาก ปกตินะครับข้างหน้า ตรงนี้ครับปลาสวายปลาจะขึ้นเยอะมาก วันนี้เงียบมากครับ น่าจะเป็นพวกลูกปลานะครับ ปกติปลาจะกินดีมากนะครับที่นี่ วันนี้ไม่มีตัวเลยครับ แต่ก่อนที่นี่น้ำจะ ลึกมากนะครับตอนนี้ตื้นมากสมัยผมเด็กๆนี่ตรงนี้ลึก แต่นี้โคลนที่โคลนมาขึ้นมาเยอะครับ ที่โคลน นะครับ นี่ผมก็หว่านล้อมไว้หมดแล้วนะครับ ตีไส้เดือนขนมปังคู่กันไป ตีไปตรงนี้สองคันหน้าโป๊ะอีกสองคันนะครับ ตอนนี้ล้อมไปแล้ว น้ำลงไปทาง ด้านสะพานพอดีนะครับ ตีตามน้ำไป เผื่อมีตัวนะครับ ลองดูนะครับหลายๆเหยื่อ วันนี้น้ำก็ค่อนข้างโอเคครับ แต่ว่าฝนตก มาช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับฝนตกหนัก ไม่รู้ว่า จะมีตัวไหมวันนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงปลากินเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้แบตใกล้หมด save แบตนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เวลาตีสี่แล้วนะครับ ปลาเริ่มจับเหยื่อแล้วเรา ตีล้อมไว้หมดเลยนะครับ บนโป๊ะแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับตรงนี้ ตีล้อมไว้หมดแล้วปลาเริ่มจับแล้วรอดูกันครับว่าได้ไหม ตอนนี้ครับตีสี่ ยี่สิบแล้วครับ เอ่อช่วงที่เรามาประมาณช่วงสองทุ่มได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งนะครับ เท่าไหนเท่านั้นเท่าไหนเท่านั้นครับ ไม้แรกกินเลยครับแล้วก็เงียบมาเลยไม่มีตัวแล้ว วันนี้เงียบมากครับ เดี๋ยวเรา จะรอเฝ้าดูถึงห้าโมงเย็นนะครับว่าจะมีตัวไหม ห้าโมงเย็นนี่น้ำจะแห้งมากครับน่าจะเป็นพวกปลาดุก แต่ไม่แน่อาจจะมีไซส์ใหญ่ๆผิดคิวมาครับ รอชมครับผม ตอนนี้ครับปลาก็เริ่มจับแล้วนะครับ ตีสี่ยี่สิบห้านะครับ วันนี้ใช้เวลานานมากกว่าจะกินแต่ละตัวนะครับ ปกติมานี่วัดไม่ทันนะครับที่นี่ รอบนี้นี่ต้องเอาขึ้นมาให้ได้นะครับ ไม่อยู่นะครับไม่อยู่ ไม่เป็นไรครับต้องแก้มือครับ ซ้ำที่เดิมซ้ำที่เดิม วันนี้ปลากินแปลกๆด้วยครับ เอาตัวยาก
ไม่อยู่
ครับเดี๋ยวรอครับ
ไส้เดือน
เหยื่อไส้เดือนนะครับเดี๋ยวรอชมกันต่อไป ตอนนี้ขอพักทานข้าวกันก่อนนะครับไม่ไหวครับหิวมาก มาครับ ปิดกล้องไว้พอดี ปลาดุกอีกแล้วครับ ปลาน่าจะเริ่มมาครับ ไซส์นี้ย่างครับ ร้านส้มตำนี่สามสิบบาทนะไซส์นี้
มาแล้วครับแต้มที่สองนี่
อ่า แต้มที่สามครับ <laughs> รอตัว
หลังจากนั่งรอคอยมานาน
เราชม
กี่ชั่วโมง
ตัวถัดไปได้ครับ มาเมื่อกี้ครับหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันนะครับปลาช่อน อ่า ไซส์นี้แดดเดียวครับ
โอ้ตัวโดดเลยปุ๊บ
ทีเด็ด วัดนี่โดดเห็นตัวเลย
นี่กระดิ่งหล่นไปอันนึงเลย
เราเดี๋ยวลงไปงมกระดิ่งโชว์นะครับไม่มีอะไรมาก
รอดูต่อไปครับรอดูต่อไป
อ่าได้ลงแน่ ตอนนี้นะครับก็ จะหกโมงเช้านะครับตีห้าสี่สิบห้า <coughs> ปลาเงียบเลยครับจะกินดีช่วงตีสี่ ถึงตีสี่ครึ่งนี่เงียบเงียบเลยเงียบไปเลยไม่มีต่อไม่มีจับเหยื่อเลยครับ นี่แดดเริ่มออกแล้วครับ ตีห้าสี่ห้า หลังจากที่ได้ปลาช่อนมา ตัวนึงก็เงียบไปเลย ครับแต่บรรยากาศดีนะครับ เป็นบ้านคน มาขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ รอติดตามชมกันได้เรื่อยๆครับผม ตอนนี้ครับก็เวลาสิบเอ็ดจะสิบเอ็ดโมงแล้ว จัดอีก ตัวครับมีซ้ายนะตัวนี้มีซ้ายซ้ายกำลังกินปลาดุกแน่นอน อ่า อ่า อีกหนึ่งผลงานนะฮะ
ก่อนหน้านี้กินไปตัว
จากสัตว์ล่าปลานะ ไซส์กำลังสวย ร้านส้มตำนี้ก็สามสิบบาทสี่สิบบาท โอเคครับ
ไปครับ ตัวต่อไปตัว
ตามกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมารวม ว่าเราได้ปลาอะไรกันบ้างตอนนี้ครับก็ เวลา เที่ยงครึ่งแล้วใกล้จะบ่ายแล้ว ยังเงียบอยู่เลย ปลาไม่จับเหยื่อเลยครับ อันนี้เราลองมา เมื่อกี้เราไปซื้อลำมาลองตีลำดูนะครับ ใช้เป็น ขนมปังกับกล้วยนะครับ ใส่ตะกร้อ ลองตีออกน้ำนอกดู เดี๋ยวมาดูกันนะว่าได้ตัวไหม